พระเยซูตรัสว่า หัวใจของคุณคือสวนอันหอมกรุ่นของฉัน อย่าปฏิเสธคำเชิญของฉัน ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระดำรัสจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคลให้เสียงโดยพรพิมล ที่รัก อย่าคิดว่ามันแปลกที่การล่อลวงให้ตัดสิน โกรธหรือทำบาปอื่นๆ อย่าคิดว่ามันแปลกที่ชั่วโมงนี้ดูเข้มข้นกว่าปกติ ฉันอยากจะชำระเจ้าสาวของฉันให้บริสุทธิ์ จากแรงจูงใจที่เห็นแก่ตัวทุกจุด ริ้วรอยและตำหนิ เพื่อทำให้เธอสมบูรณ์แบบต่อหน้าฉัน เธอค่อนข้างสวยแม้ในชั่วโมงนี้ แต่ก็ยังมีช่องว่างให้ปรับปรุงอยู่เสมอ นั่นคือเหตุผลที่ฉันส่งการทดสอบเพิ่มเติม ปล่อยให้มีการล่อลวงจากศัตรูมากขึ้น เพื่อที่ฉันจะได้ประดับเธอให้สวยงามยิ่งกว่าที่เธออยู่ในขณะนี้ อย่าเบื่อหน่ายกับการทดสอบเหล่านี้ อย่ายอมแพ้กับตัวเอง เพราะคุณเห็นข้อบกพร่องมากมาย ไม่อดทน อย่าประณามตัวเอง เพราะนั่นเป็นสัญญาณของความภาคภูมิใจเช่นกัน คาดหวังที่จะสมบูรณ์แบบ และค้นหาจุดบกพร่อง จิตวิญญาณที่ถ่อมตนกลับไม่รู้สึกประหลาดใจแม้แต่น้อย กับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นของเธอ มันจะเป็นการทดสอบคุณธรรมเสมอ เมื่อมีการต่อต้านเกิดขึ้น เมื่อการลงโทษถูกโยนลงมาที่คุณ นี่คือคำเชิญชวนของเรา ให้รักผู้กระทำความผิดอย่างจริงใจ และพิจารณาสักครู่ว่าสิ่งที่กำลังพูดมีความจริงหรือไม่ เช่นเดียวกับดาวิดเมื่อชิเมอีกล่าวคำดูหมิ่น และคนของเขาต้องการจะฆ่าเขา ดาวิดตรัสว่าปล่อยเขาไปเถอะ ให้เขาสาปแช่งเถิด เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าได้สั่งเขาแล้วอาจเป็นไปได้ว่าพระเจ้าจะทรงทอดพระเนตรความทุกข์ยากของข้าพเจ้า และคืนพรพันธสัญญาของพระองค์แก่ข้าพเจ้าแทน คำสาปแช่งของพระองค์ในวันนี้ นี่คือท่าทีที่ฉันต้องการสำหรับผู้รับใช้ที่ถูกข่มเหง ไม่ลุกขึ้นมาในความชอบธรรมในตนเอง และประณามผู้อื่นอย่างแน่นอน ดังนั้นที่รักของฉันจงค้นหาหัวใจของเธออยู่เสมอ และนำความขุ่นเคืองใดๆที่ปรารถนาจะฟาดฟัน หรือแก้ตัวให้อยู่ภายใต้การควบคุม เพราะเราจะยกเหตุผลให้เจ้า แล้วเจ้าจะสนใจว่าคนอื่นจะว่าอย่างไร ตราบเท่าที่เจ้ายังพอใจเรา นี่คือการทดสอบคุณธรรมที่เจ้าสาวของฉันจะอนุญาตให้ในเวลานี้ เป็นการทดสอบที่ยากลำบาก เพราะเนื้อหนังมีสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดที่แข็งแกร่ง เพื่อปกป้องสิ่งที่เปราะบางจากภายใน เป็นการดีที่สุดเสมอที่จะอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำที่สุด เพราะการล้มจากที่สูงเพียงเล็กน้อย นั้นไม่เป็นอันตราย แล้วเราจะยื่นมือไปหาท่าน แล้วพูดว่า ขึ้นมาที่นี่นั่งข้างเราในบ้านของพระบิดาของเรา เจ้าสาวผู้มีค่าทุกท่าน อย่าให้มีความขุ่นเคืองหรือการตัดสินอยู่ในใจของคุณเลย จงอวยพรแก่ผู้ที่ข่มเหงคุณ แต่จงทำจากก้นบึ้งของหัวใจเท่านั้น เพราะริมฝีปากไม่ได้เผยให้เห็นสิ่งที่ยังคงอยู่ในห้องที่ซ่อนอยู่ในหัวใจเสมอ ฉันต้องการให้คุณทุกคนสะอาดจริงๆ แล้วฉันจะเทคำปลอบใจและพระคุณอันแสนหวานของฉันลงบนคุณ ฉันชอบภาชนะที่สะอาดเป็นประกายและเหมาะกับไวน์ที่ดีที่สุดจริงๆ โอ้ ฉันชอบที่จะเติมสิ่งเหล่านี้จริงๆ อย่าให้ใจของคุณทุกข์ใจด้วยการดูถูกเหยียดหยามสิ่งเหล่านี้ ถูกส่งมาเพื่อทำให้คุณสมบูรณ์แบบในความงามของคุณ รับสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องประดับอันล้ำค่าจากมงกุฎ มงกุฎแห่งสวรรค์ เพราะดวงวิญญาณที่เปล่งประกายด้วยเครื่องหมายแห่งความรักของเราเหล่านี้ยิ่งใหญ่นัก โอ้ ใช่ สิ่งนี้ขัดแย้งกับเนื้อหนังและมาตรฐานของโลกมากแค่ไหน การกล่าวร้าย อัญมณีล้ำค่า ใช่หรือไม่ ใช่แล้ว เพราะคุณธรรมของคุณเปล่งประกายออกมา เมื่อคุณตอบแทนคำสาปแช่งจากใจ และฉันสังเกตหัวใจและทุกจังหวะบ่งบอกถึงความรักของคุณที่มีต่อฉัน เพราะคุณเลียนแบบฉัน พระบิดาเจ้าข้า โปรดยกโทษให้พวกเขา พวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาทำอะไร คุณไม่ค่อยตระหนักถึงคุณค่าของการดูถูกเหยียดหยาม การปฏิเสธ ความอัปยศอดสู แต่สิ่งนี้จำเป็นต่อความบริสุทธิ์เพียงใดในโลกนี้ ผู้คนพยายามยกระดับตำแหน่งของตนอยู่เสมอ ในขณะที่ในโลกของฉัน คนที่ต่ำต้อยที่สุดที่ฉันยอมรับว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาพี่น้องของพวกเขา ดังนั้นสิ่งที่ฉันกำลังพูดคือรับรู้ถึงโอกาสที่จะรักฉัน สิ่งเหล่านี้เป็นการท้าทายที่จะอยู่เหนือธรรมชาติของเนื้อหนัง และคุ้มค่ากับน้ำหนักของทองคำ เมื่อมันเกิดขึ้นจงเกาะติดฉัน ขอบคุณฉัน และปฏิบัติต่อมันอย่างอ่อนโยน เหมือนขนตาที่ฉันได้รับบนร่างกายของฉัน โปรดอย่าดูถูกถ้อยคำเหล่านี้ เป็นถ้อยคำแห่งชีวิตและความสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง มอบให้กับคุณเพื่อทำให้คุณเข้มแข็ง เมื่อเผชิญกับความทุกข์ยาก ฉันรู้ว่าลูกศรเจาะลึกเข้าไปในหัวใจของคุณ ยิ่งพวกเขาเข้าไปลึกเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีคุณค่ามากขึ้นเท่านั้น ในการสร้างตัวละครของคุณให้กลายเป็นเจ้าสาวที่ไร้มลทินของฉัน มันเปิดเผยความจริงในใจของคุณ ดังนั้นให้น้ำผึ้งน้ำหวานไหลออกมาจากบาดแผล ไม่ใช่น้ำดีอันขมขื่น พระเจ้าแล้วความปิติยินดีล่ะ เริ่มใจร้อนแล้วใช่ไหม ดอกด็อกวูดกำลังร่วงหล่นไม่ใช่หรือ บางคนเป็นบางคนไม่ใช่ โอ้ พระเยซู คุณกำลังหลบเลี่ยงอีกครั้ง และคุณก็ตกปลาอีกครั้ง ได้โปรดพระเจ้า โปรดให้ความหวังแก่พวกเราด้วย เราทุกคนแขวนอยู่ที่นี่ด้วยความคาดหวัง เมฆดำแห่งความสงสัยสะสมอยู่ข้างหลังเรา ขู่ว่าจะทำลายความหวังของเรา ตามที่เขียนไว้ ความหวังที่ล่าช้าทำให้ใจเจ็บช้ำ แต่สมหวังความปรารถนาเป็นต้นไม้แห่งชีวิต และการไม่มีอยู่ทำให้ใจใคร่ครวญมากขึ้น นั่นไม่ใช่พระคัมภีร์ ไม่ แต่มันเป็นเรื่องจริง ฉันเสียใจกับเจ้าสาวของฉันทุกคน เราทุกคนรอด้วยกัน และในขณะที่เรารอ ฉันจะเติมพลังให้กับคุณ ไม่เป็นความจริงหรือที่ทุกๆวันคุณเติบโตในความศักดิ์สิทธิ์และความมุ่งมั่น ในเวลาแห่งการรอคอยนี้ ย่อมมีผลอันใหญ่หลวงรออยู่ อย่ารีบด่วนสรุปไป ฉันยังคงรวบรวมอยู่ในฤดูเก็บเกี่ยว และความภาคเพียรอดทนของคุณ ในการทดลองทุกรูปแบบ เป็นกลิ่นหอมที่หอมหวานลอยขึ้นสู่สวรรค์ เมื่อมันขึ้นไป วิญญาณก็จะถูกดึงดูดเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นอย่าได้เบื่อหน่ายในการทำความดี ทั้งหมดนี้มีวัตถุประสงค์ อย่าให้ใจของเจ้าหนักอึ้ง ฉันอยู่กับพวกคุณทุกคน เฝ้าสังเกตความปรารถนาอันหอมหวานของหัวใจ ของคุณที่จะอยู่กับฉัน ซึ่งส่งกลิ่นหอมออกมาเช่นกัน เพราะหัวใจของคุณเป็นสวนสวรรค์ที่ซึ่งดอกแห่งความรักส่งกลิ่นหอมออกมาอย่างต่อเนื่อง เร็วๆนี้ คนรักของฉัน เร็วๆนี้ จงจำถ้อยคำเหล่านี้ไว้ในใจ ตอนนี้และรับการต่ออายุความแข็งแกร่งของคุณ และความตั้งใจที่จะเติบโตในความศักดิ์สิทธิ์ต่อไป พวกคุณแต่ละคนเป็นดอกไม้ที่ประเมินค่าไม่ได้ ฉันรักคุณ